แก๊สโซฮอล์ แก๊สโซฮอล์คืออะไรกันนะ แก๊สโซฮอล์หรือน้ำมันแก๊สโซฮอล์เป็นพลังงานสะอาดช่วยลดควันดำ ลดปัญหาฝุ่นละอองจากท่อไอเสีย น้ำมันแก๊สโซฮอล์ก็คือ น้ำมันเบนซินผสมกับเอทานอล เอทานอลหรือเอทิลแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอทานอลเป็นพลังงานทดแทนที่ผลิตจากพืชเกษตรในประเทศไทย ช่วยลดการนำเข้าสารเพิ่มออกเทนจากต่างประเทศ แก๊สโซฮอล์ที่ใช้ในประเทศไทยมีสัดส่วนดังนี้ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด คือน้ำมันเบนซินออกเทน เก้าสิบเอ็ด บวกเอทานอล สิบเปอร์เซ็นต์ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า คือน้ำมันเบนซินออกเทน เก้าสิบห้า บวกเอทานอล สิบเปอร์เซ็นต์ แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ คือน้ำมันเบนซินออกเทน เก้าสิบห้า บวกเอทานอล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แก๊สโซฮอล์ อี แปดสิบห้า คือน้ำมันเบนซินออกเทน เก้าสิบห้า บวกเอทานอล แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกร็ดความรู้ น้ำมันเบนซินออกเทน เก้าสิบห้า ก็คือ น้ำมันไร้สารตะกั่ว เบนซินบริสุทธิ์ เอทานอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำมันดีเซลบวกเอทานอลก็คือ น้ำมันดีโซฮอล์ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะครับ